ดีจ้ะตัวเอง <laughs> วันวันนี้เรามาเจออีกทีนะครับ ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะเบื่อผมแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะแล้วมาแบ่งปันกันนะ โอเคไหม มา วันนี้อานัสจะมาสอนอะไรหรอ วันนี้อานัสจะมาสอนคำขอบคุณภาษาอาหรับให้เพื่อนๆเรียนรู้ว่าพูดยังไง เวลาคนอาหรับหรือว่าเพื่อนๆอาหรับทำสิ่งดีๆกับเรารู้ว่าให้ของขวัญ หรือให้แบบทำอะไรที่ดีๆให้กับเรา เราอยากขอบคุณเขาพูดกันยังไง เรามาฟังกันดูนะครับ ฟังกันดีๆนะ โอเค เรามาเริ่มกัน ชุกรัน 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 ง่ายใช่ไหมครับ โอเค งั้นก็เพื่อนๆสามารถเอาไปขอบคุณเพื่อนๆของของเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจบกันแค่นี้นะครับ แล้วก็เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย